สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราก็อยู่ที่สนามบินขอนแก่นนะคะ สนามบินขาเข้าผู้โดยสารขาเข้านะคะ ก็จะมีร้านค้า น้องใบหม่อน กินอิ่มแล้วใช่ไหม ฮะ กินอิ่มแล้วใช่ไหม
หนูรอพี่ยำทิพย์อยู่เนี่ย
รอพี่น้ำทิพย์อยู่ พี่น้ำทิพย์ออกมายังอะ
หนูรอเป็นชั่วโมงเขาออกมาหมดแล้ว
เหรอ เหรอ เหรอ
เห็นไหมเขาออกมาจากประตูนั้น
เหรอ กี่นาทีแล้วพี่น้ำทิพย์ออกมายัง
ยังเลย นอนรอดีกว่า ยายให้นั่งแทนยายอ่ะ
นั่งอะไรนั่งแทน ฮะ เที่ยง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตร Star Alliance เที่ยวบินที่ TG 043 ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลข 3 ในนามของสายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตร Star Alliance ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านและขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ This is the final boarding call for passenger Thai Airways International and Star Alliance Flight TG043.
สนาม บินขอนแก่น
Would all remaining passengers to board the aircraft at gate number 3.
ไม่มี ใครเลย
On behalf of Thai Airways International and Star Alliance, we wish you a pleasant flight.
ก็ ฉันถ่ายวิวอ่ะ เธอมาเข้ากล้องให้หน่อยเลย
Thank you.
สวัสดีค่ะให้หน่อย เข้ากล้องให้หน่อยเร็วๆเร็วๆไม่มีใครเข้ากล้องแล้ว
ซื้อมาทำไมไม่กิน
เออเอาซื้อเผื่อพี่น้ำทิพย์นะกินบนรถ ซื้อมาจะกินไว้บนรถไว้กินบนรถ
เอาไว้ให้ดูคลิป
ของเจวินน่ะกล่องละ20 บาทนั่นน่ะ
ขายแพงปะเนี่ย
อืม บาทนี้ขาย15 ขึ้นแล้วแล้วนี่ว่าแม่น 12
กองใหญ่นั่น12 บาทนี่กองใหญ่ ถ้ากองน้อยนั่น10 บาท อันนี้รุ่นนี้ก็ขาย12